มีคำกล่าวกันว่าฟางมีค่าดั่งทองคำก็คือไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ ใน กลุ่มที่ ปลูกต้นไม้หรือเลี้ยงสัตว์นะครับ หรืออาจจะเป็นแค่คำเปรียบเปรยว่า ฟางมีค่าดั่งทองคำ จริงๆแล้วฟางนี่มีประโยชน์มากนะครับมีประโยชน์ต่อสัตว์ เช่นวัวควายแล้วก็ เวลาเราไปคลุมต้นไม้นะครับ ก็จะรักษาความชุ่มชื้นให้ต้นไม้ นะครับเพื่อป้องกันการ แห้งของหน้าดินนะครับ เวลาเราใช้ฟางไปคลุมต้นไม้ มันก็จะ คลุมหน้าดินไว้เพื่อรักษาความชื้นไม่ให้ น้ำที่เราลดต้นไม้ลงไประเหยเร็วนะครับ แล้วพอถึงเวลาย่อยสลาย เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะเติบโตงดงาม เพราะฉะนั้นในคำที่ว่า ฟางมีค่าดั่งทอง ก็เห็นจะจริง ก็เป็นคำเปรียบเปรยนะครับว่า ไอ้ทองคำที่พูดถึงก็คือทองคำเขียว ซึ่งก็คือต้นไม้ของเรานั่นเองนะครับ ต้นไม้หลังจากเราปลูกลงดิน นะครับเขาก็จะเจริญเติบโต ไปตามธรรมชาติของเขาโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรามีหน้าที่นะครับใส่ปุ๋ย รดน้ำนะครับแล้วก็คลุมฟาง พอเราคลุมฟางเสร็จ มันก็จะเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้หลังจากย่อยสลายไป เพราะฉะนั้นไอ้ทองคำที่ว่าก็คือต้นไม้ ต้นไม้ก็คือทองคำเขียว เราปลูกทุกวันต้นไม้เติบโตทุกวันนะครับ เขาก็จะเจริญเติบโตทำงานของเขาไป เราก็แทบจะไม่ต้องทำอะไร ผ่านไป10 ปี 20 ปี ต้นไม้บางต้นนะครับก็จะมีมูลค่าสูงมาก เช่น ต้นละ10,000 10,000 บาท 20,000 บาทต้นหนึ่งนะครับ ผ่านไป20 ปี เราก็มาลองคำนวณดูนะครับ สมมุติเราปลูกไป 1,000 ต้น 1,000 ต้น 20 ปี ต้นละคิด คร่าวๆต้นละ 10,000 บาทนะครับ เราก็มีเงินล้านแล้วเงินล้าน ขายต้นไม้ได้เงินล้าน เราก็ซื้อทองคำได้หลายบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กวาดฟางต่อไป คนบ้าเท่านั้นที่จะเข้าใจนะครับ คนบ้าปลูกต้นไม้ นะครับถ้าใครไม่ทำก็จะไม่เข้าใจ บางคนเดินผ่านไปมาถามว่าลุงทำอะไร อ๋อหาทองลุงบอกหาทองคำพอลุงบอกหาทองคำเขาก็ได้แต่ยิ้มที่มุมปากแล้วก็จากไป แต่ว่าเขาคงไม่เข้าใจว่า เราหมายถึงอะไรนะครับ คนที่ลงมือทำเท่านั้นจึงจะเข้าใจ เพราะฉะนั้นนะครับ ฟางจึงมีค่าดั่งทอง นะครับดังที่พูดกันมา หลายๆท่าน ปรมาจารย์หลายๆท่านก็เคยกล่าวไว้ ก็เห็นจะจริงอย่างท่านว่านะครับ เพราะฉะนั้น ลงมือทำคือคำตอบคนไม่ทำก็จะไม่มีคำตอบนะครับ เราก็จะกวาด ฟางต่อไป นะครับ ฟางแค่นี้ ก็สามารถรักษาต้นไม้ให้เจริญเติบโตได้ เพื่อปกป้องหน้าดินของต้นไม้นะครับ เราไปคลุมต้นไม้ การระเหยของน้ำในดินก็จะช้าลง ต้นไม้ก็จะได้รับ น้ำได้เต็มที่นะครับ หลังจากฟางย่อยสลาย เขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต่อไป นี่ครับทองคำเขียวทั้งนั้นครับ ทองคำในที่นี้ก็หมายถึงทองคำเขียว ก็โอบมาตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะหอบไปใส่รถ วันนี้ก็เป็นคนบ้าหอบฟาง นะครับ พี่น้องทั้งหลายก็ ลองพิจารณาดูนะครับคำเปรียบเปรยที่ว่า ฟางมีค่าดั่งทอง จะเป็นจริงอย่างไรนะครับ ก็คอยติดตามต่อไป การใช้ ทองคำ การใช้ทองคำให้เกิดประโยชน์นะครับเราก็ เอาไปคลุมต้นไม้นี่เราจะพามาคลุมต้นไม้ ต้นไม้ของเรา ต้นสักอันนี้ต้นสัก เราก็จะคลุมไว้ในลักษณะเช่นนี้ ประโยชน์ ของการคลุมต้นไม้ ก็จะรักษาความชื้นในหน้าดินให้ต้นไม้ นะครับอันนี้ต้นสักอายุ1 ปีนะครับนี่ต้นสักของเราอายุ1 ปีปลูกพร้อมกัน บางต้นก็ โตบางต้นก็จะยังไม่โตเท่าไหร่ เราก็ ใช้ฟางคลุม นี่อย่างเช่นต้นนี้ ความชื้นก็จะเกิดอยู่ตาม โคนต้นไม้ เมื่อเราลดน้ำลงไป ความชื้นก็จะมีต้นไม้เราก็จะดูดซับน้ำได้ดี นี่อย่างเช่นต้นสักต้นนี้อายุ1 ปีเห็นไหม โตได้ขนาดนี้ ต้นกล้วยของเราก็เหมือนกัน นอกจากจะเป็นการรักษาหน้าดินแล้วเราก็ยัง คุมหญ้าได้ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าเกิดขึ้นมานะครับ ต้นกล้วยของเรานี่กำลังแทงหน่อสวยเลย นี่ก็คือการใช้ประโยชน์จาก ทองคำ ของฟาง นะครับเดี๋ยวเราก็จะคลุมให้ครบ ต้นไม้ทุกต้นที่เราปลูกลงไป นะครับ เมื่อได้ลงดินแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย จะมีบ้างถ้าเรามีระบบน้ำเราก็รดน้ำให้เขา ก็อาจจะมีใส่ปุ๋ยบ้างนะครับเป็นบางครั้ง แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตตามธรรมชาติของเขาไป การใช้ประโยชน์จากฟาง ก็คลุมไปเลย ก็โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ